โซลาร์เซลล์โมโนคริสตัล 30 วัตต์นะฮะ กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 4 ตัว 5 แอมป์นะครับ ก็จะได้ประมาณ 20 แอมป์นะครับ วันหนึ่งน่าจะเต็มครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ โซลาร์เซลล์ขนาด 30 วัตต์นะครับ ขณะนี้ก็ ดูฟ้าสว่างดีนะครับ กึ่งกึ่ง ก้อนเมฆนะครับเมฆ ตอนนี้วัดกระแสได้มา 12.9 โวลต์นะฮะแรงดันนะครับ แรงดัน 12 โวลต์นะฮะ แป๊บเดียวนะครับเต็มนะครับ 30 วัตต์ จะให้แบตเตอรี่เต็มก็ใช้แบตเตอรี่ขนาด 50 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ใช้ได้นะครับผม